สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่GORRADA Channel นี้เราจะมาพูดถึง 6 action ที่คุณอาจจะพลาดไปสำหรับการใช้ Glideapp action ที่ 1 Action Add Row Item อันนี้เอาไว้สำหรับการกดที่ปุ่ม หรือกดที่ Element Component ของเรา และทำการเพิ่มบรรทัดใหม่ หรือข้อมูลเข้าใหม่เข้าไปใน Data 2 Action Show Notification เป็น Action ที่เอาไว้สำหรับการกดที่ Component หรือปุ่ม Action แล้วทำการแสดงผล Pop up ในส่วนของข้อความแสดงผลออกมา และ 3 Open Link เป็น Action ที่เมื่อเราทำการกดที่ปุ่ม หรือกดที่ Component ของเราแล้วจะทำการเปิดหน้าเว็บใหม่ในส่วนของแท็บถัดไปของเบราว์เซอร์เรา 4 ในส่วนของ Set Column เป็น Action ที่เอาไว้สำหรับการเซตข้อมูลใหม่เข้าไปในคอลัมน์เดิมของเรา หรือทำการอัปเดตข้อมูลใหม่เข้าไปในบรรทัดเดิมหรือแถวเดิม 5 Clear Column ในส่วนของ Clear Column ก็จะสามารถลบข้อมูลหรือตัดข้อมูลที่มีอยู่ทั้งหมดในคอลัมน์นั้นแล้วเคลียร์ทิ้งออกไปได้เลย 6 Visibility เป็นการดำเนินการที่อยู่ในส่วนของ Option สำหรับการแสดงหน้าเว็บนั้น หรือซ่อนหน้าเว็บนั้นเอาไว้สำหรับ row ที่เราต้องการให้เห็น หรืออีเมลที่เราต้องการให้เห็น หรืออาจจะแสดงผลรายการต่างๆ ที่อยู่ภายในหน้านั้นตามสถานะ หรือชื่อของคนที่เข้าใช้งานก็ได้ ก็หวังว่า 6 action ที่เราได้มานำเสนอในวันนี้ เพื่อนๆจะได้ลองไปหยิบจับใช้งานกันดูนะทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา และพบกับเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคน วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย